สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจมากๆจุดหนึ่งนะครับ เป็นผลการเรียนของนักศึกษาหลักสูตรทันตสาธารณสุข มี 2 รุ่นที่เราจะดูกันคือรหัส 65 ปีการศึกษา 65ถึง67 แล้วก็รหัส 66 ปีการศึกษา 66ถึง67 ครับ อันนี้สรุปมาจากสไลด์นำเสนอเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือข้อมูลชุดนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมๆนะคะ
ครับ
ว่าผลสัมฤทธิ์ของน้องๆ นักศึกษาทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นยังไง มีแนวโน้มไปทางไหนบ้าง
เป้าหมายหลักๆ ก็คืออยากจะมองหาแนวโน้ม ดูว่ามีอะไรเด่นๆ หรือมีจุดไหนที่แบบเราควรจะโฟกัสเป็นพิเศษ เพื่อเอาไปปรับปรุงการเรียนการสอนกันต่อไปนะครับ
ใช่เลยค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลแบบนี้สำคัญมาก จะได้เข้าใจชัดขึ้นว่าทิศทางเป็นยังไง มีอะไรที่เราต้องพิจารณาต่อยอดได้บ้าง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมเกรดเฉลี่ย หรือ GPA กันก่อนเลยนะครับสำหรับนักศึกษารหัส 65 เนี่ยดูเหมือนว่าแนวโน้มจะดีขึ้นเรื่อยๆ เลย
อืม ค่ะ
ทั้งเกรดเฉลี่ยรายเทอมหรือ SEM GPA นะครับ ค่อยๆ ไต่จากประมาณ 2.8 ไปถึง 3.18 เลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เกรดเฉลี่ยสะสมหรือ QGPA ก็ขยับจากประมาณ 2.77 เป็น 2.98 ก็นับว่าน่าพอใจทีเดียวครับ
ค่ะ ถือว่าแนวโน้มดีขึ้นชัดเจนนะคะ
ใช่ครับ ส่วนรหัส 66 นี่สิครับ มีจุดน่าสนใจคือปี 67 เนี่ย เกรดเฉลี่ยเทอม 2 มัน3.21
ค่ะ
มันพุ่งสูงกว่าเทอมแรกที่ได้ 2.85 อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
อืม อันนี้น่าสนใจ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ข้อมูลมันก็ชี้ให้เห็นประเด็นที่อาจจะต้องดูนิดนึงค่ะ
ครับ ยังไงครับ
คือสัดส่วนของนักศึกษากลุ่มเสี่ยงอะค่ะ ที่ QGPA ต่ำกว่า 2.50 ของรหัส 66 มีสูงถึงประมาณ 30%เลยนะคะ
โห 30%
ใช่ค่ะ ซึ่งมันจะสูงกว่าของรหัส 65 ที่มีอยู่ประมาณ 22%
อ๋อ ต่างกันพอสมควรเลย
ค่ะ ตรงนี้ก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ อะไรเป็นสาเหตุให้กลุ่มเสี่ยงของรหัส 66 สูงกว่า อาจจะเกี่ยวกับพื้นฐานนักศึกษาที่เข้ามา หรือว่าความท้าทายของหลักสูตรเอง หรือปัจจัยอื่น ๆ ที่เราอาจจะต้องไปสำรวจกันต่อนะคะ
ครับครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ ทีนี้ลองมาดูด้านบวกกันบ้างดีกว่า วิชาที่นักศึกษาส่วนใหญ่ทำได้ดีสำหรับรหัส 65 นะครับ ปีแรกๆ พวกวิชาศึกษาทั่วไป GE หลายตัวเลย
ค่ะ
อย่าง GE 101 103 201 107 เนี่ย ผลออกมาค่อนข้างดี ส่วนใหญ่ได้ B+ หรือ A กันเยอะเลย
อืม ดีจังค่ะ
พอขึ้นปีสูงๆหน่อย วิชาเฉพาะทางบางตัว อย่างรหัส 201 301 326 หรือ 201 301 314 ค่าเฉลี่ยก็สูงมากครับ ประมาณ 3.6 กว่าๆเลย
โห สูงทีเดียว
ครับ รหัส 66 ก็คล้ายๆกันครับ ปีแรกๆวิชา GE หลายตัวก็ทำได้ดี พอเข้าปี 2 ก็มีวิชาเฉพาะทางที่ผลงานดีอย่าง 201 301 210 ค่าเฉลี่ยสูงถึง 3.51 หรือ 201 301 217 ก็ 3.29
ค่ะ การที่นักศึกษาทำได้ดีในวิชาพวกนี้ มันอาจจะสะท้อนว่ารูปแบบการสอนหรือเนื้อหาหรือการวัดผลในวิชานั้นๆ มันอาจจะมันเข้ากับผู้เรียนได้ดี
ครับ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวิชาพื้นฐานที่นักศึกษามีความพร้อมเดิมอยู่แล้ว การที่เราเข้าใจว่าทำไมวิชาเหล่านี้ถึงประสบความสำเร็จ ก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญนะคะ ที่จะนำไปปรับใช้กับวิชาอื่น ๆ ได้
ครับ เข้าใจเลยครับ แต่ในทางกลับกันมันก็ต้องมีวิชาที่ดูเหมือนจะเป็นความท้าทายสำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีแน่นอน
อย่างรหัส 65 เนี่ยมีวิชาศึกษาทั่วไปบางตัว ในปีแรก ๆ เช่น GE 305 หรือ GE 102 ที่เกรดมันกระจายมาก ๆ เลยนะครับ คือมีตั้งแต่ A ไปจนถึง D หรือ D+ เลย
อ๋อกระจายกว้างมาก
ใช่ครับ พอมาปี 3 ก็มีวิชาเฉพาะทางอย่าง 201301331 ที่ค่าเฉลี่ยต่ำสุดเลย แค่ 2.71 แล้วก็ไม่มีใครได้ A เลยด้วยนะครับวิชานี้
โห ไม่มี A เลย
ครับ แล้วก็มีอีกตัว 201300129 ที่ค่า SD หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันสูงมาก แสดงว่าเกรดนักศึกษานี่กระจายตัวกันสุดๆเลย มีทั้งคนที่ทำได้ดีมากๆ กับคนที่อาจจะตามไม่ทันเลย
ค่ะ ค่า SD สูงนี่ก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจนะคะ
แต่ที่ดูน่าจะเป็นห่วงที่สุดอาจจะเป็นกรณีของรหัส 66 นะครับ โดยเฉพาะวิชา 201301106 ในปี 2566 โหค่าเฉลี่ยแค่ 1.93 เองครับ
ต่ำมากนะคะ 1.93
ใช่ครับ ค่า SD ก็สูงปรี๊ดเลย แถมยังมีนักศึกษาได้ E หรือว่าตกเนี่ยถึง 6 คน อันนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ค่าเฉลี่ยที่ต่ำมากๆ ค่า SD ที่สูง หรือการที่มีนักศึกษาได้เกรด E จำนวนมากในวิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ย เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนเลยว่ามีความท้าทายเกิดขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชา 210301106 ที่มีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันแบบนี้ จำเป็นต้องมีการตรวจสอบหาสาเหตุอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ อาจจะต้องดูทั้งเนื้อหา วิธีสอน การประเมินผล หรือแม้กระทั่งความเชื่อมโยงกับวิชาก่อนหน้า ซึ่งต้องวิเคราะห์กันละเอียดเลยค่ะ
ครับผม เข้าใจครับ ทีนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็นำมาสู่ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยก็คือ การดูแลกลุ่มเสี่ยงอย่างใกล้ชิดมากขึ้น อันนี้น่าจะสำคัญมาก
ค่ะสำคัญอันดับต้นๆเลย
อาจจะต้องมีระบบอาจารย์ที่ปรึกษาที่เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมไหมครับ หรือว่าการจัดสอนเสริม หรืออาจจะมีระบบแจ้งเตือนที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นอะไรแบบนี้
เห็นด้วยค่ะ การดูแลกลุ่มเสี่ยงนี้ต้องทำเลย แล้วก็เรื่องการทบทวนปรับปรุงวิชาที่ท้าทายต่างๆด้วยนะคะ
ครับครับ วิชาที่ค่าเฉลี่ยต่ำๆหรือ SD สูงๆพวกนั้น
ใช่ค่ะ ต้องไปดูเลยว่าเนื้อหาเป็นยังไง วิธีสอนโอเคไหม การวัดผลมันเหมาะสมหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือต้องรับฟังเสียงสะท้อนจากนักศึกษาด้วย
อันนี้สำคัญมากเลยครับ การรับฟังเสียงนักศึกษา แล้วก็อีกอย่างคือการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ อย่างเช่น ส่งเสริม active learning มากขึ้น หรือการให้ feedback ที่มันสร้างสรรค์จริง ๆ แล้วก็จัดการเรื่องภาระงานให้สมดุลด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้เลยค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คือการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้จริง ๆ อย่างเป็นระบบ
ครับ ไม่ใช่แค่รู้ปัญหาเฉย
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่ระบุปัญหา แต่ต้องนำไปสู่การวางแผน ลงมือทำ แล้วก็ติดตามผลอย่างต่อเนื่องด้วย นอกจากนี้การเปรียบเทียบผลกับปีก่อนๆ หรือมองความเชื่อมโยงระหว่างวิชาพื้นฐานกับวิชาชีพ ก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้
ๆเช่น ถ้าเจอว่าวิชาเฉพาะทางมีปัญหา อาจจะต้องย้อนไปดูว่า เอ๊ะ พื้นฐานจากวิชาก่อนหน้ามันพอหรือเปล่า อะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ มองความเชื่อมโยงแบบนั้นเลย
ครับ สรุปแล้วการที่เรามานั่งเจาะลึกข้อมูลผลการเรียนครั้งนี้ทำให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ทั้งแนวโน้ม จุดแข็งที่ควรจะทำต่อส่งเสริมต่อ แล้วก็จุดที่ต้องการการดูแลแก้ไขเป็นพิเศษ พร้อมทั้งแนวทางปฏิบัติที่เป็นไปได้ด้วย
ค่ะได้ภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทีนี้ก็มีคำถามอยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
คือนอกเหนือจากการที่เราจะปรับปรุงผลการเรียนตามตัวเลขแล้วเนี่ย เราจะนำข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ที่เราได้มา ไปช่วยส่งเสริมทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็นสำหรับนักทันตศาสตร์สาธารณสุขในศตวรรษที่ 21 ได้ยังไงบ้างคะ
อืมน่าสนใจครับ
เพื่อให้บัณฑิตของเราพร้อมสำหรับโลกการทำงานจริง ๆ ไม่ใช่แค่มีความรู้ แต่ต้องมีทักษะรอบด้านด้วย อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ต่อไปที่เราต้องคิดกันค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ให้เราได้กลับไปคิดต่อกัน ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ในวันนี้
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ